สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ ladybet Channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ห้องเดิมนะคะ ห้อง World Slot นะคะ ห้องนี้นี่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เราก็อยากจะมาแนะนำเกมใหม่ๆให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงมั่ง เราหลุดออกจากห้อง PG สักพักหนึ่งละกันนะคะ ไปเลยกันดีกว่า วันนี้นะคะเราจะมากับทุนอยู่ที่300 บาทนะ อันนี้จะเป็น challenge ไหมนะคะ เรามากันกับทุน 300 บาทนะคะ กดฝากเรียบร้อยกดเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นหน้าห้องเกมของ World Slot นะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยมีเกมน้อยกว่านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นเกมนี้กันค่ะ Maya Quest นะคะ เดี๋ยวรอบหน้านี่คือมันจะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกมก็จะมาเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่อันนี้ก็ถึงหน้าเกม Maya Quest เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนี้เราปรับเบ็ดกันก่อนกันเลยจ้า 5 บาท 10 บาท สูงสุด 600 เรามีทุนกันแค่ 300 เองเนาะ เราเอาแค่ 5 บาทกันก่อนละกันนะคะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย นี่ได้มาละตาแรก ปะ มันจะได้ไหมเนี่ยคือลายมันน้อยนะคะ เกมนี้ลายมันน้อยนะ แต่ว่า เอ้า คืออะไรอ่ะ เข้า free spin เหรอ เข้า free spin เหรอ เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอ เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยนะ แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาจ้ะ เอาจ้ะ จัดไป อุ้ย 5 แถวเลย อันนี้ อ๋อ ตัวคูณมันเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นตรงช่องซ้ายมือไหมที่เป็นไฟอ่ะ ตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแตก นี่ โอ้โห 150 โอ้โห ได้อีกไหม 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 อือหือ อันนี้แค่เริ่มเล่นนะคะทุกคน คือแบบว่า ได้กำไรแล้วอะ ได้กำไร1เท่าตัวเลยนะ คือ เรามาจาก ทุน 300 นะคะ ตอนนี้ได้มา 660 แล้ว last print เนี่ยเห็นไหมได้390 บาท โอ้โห เกมนี้ ถ้าเกิดว่าเราได้แล้วนะ เราก็พอก่อนนะคะ อ๋อ มันได้ตัว Y ตัว Y 2 อัน แล้วก็สปรินอีก1อันนะคะ โอ้โห เกมนี้สุดๆ คลิปวิดีโอนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะ เราได้กำไรมา 670 บาทแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากจะเล่นเกมนะ แอดไลน์มาหาเราได้เลยค่ะ @ladybet นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย